คือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเราก็ได้ก่อตั้งกันมาปีหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้เราก็ขยับขยายกันหลายแบบ ซึ่งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี่ครับ บอปฏิเสธได้ว่า ตอนนี้กำลังเติบโตคนกำลังรู้จักเยอะ คนกำลังรู้จักหลาย ศิลปินโตเกียวมิวสิกค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแบ่งออกเป็นหลายส่วนอาทิเช่น ศิลปิน นักร้อง ศิลปินนักร้องนี่คือหมายความว่า ร้องเพลงขับร้องขับกล่อมร้องเพลงหมอลำลูกทุ่งอินดี้วาไรตี้หมอลำได้หมดเลย แล้วมีแดนเซอร์ แดนเซอร์ก็ถ้าเป็นแดนเซอร์ก็จะจำไม่ยากเพราะแดนเซอร์เรามี6คนนะครับ แดนเซอร์ชายปีนี้เขามี6คนที่ผ่านมาเราไม่เคยมีเกินนี้เรามีแค่นี้จริงๆคือปีนี้ขออนุญาตพูดซึ่ง วันนี้จะอธิบายให้ฟังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับซึ่งปีนี้เราคนมันเยอะขึ้น งานเรามันก็เยอะนะครับพี่น้อง ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก่อตั้งมาปีกว่าแล้วก็มีแดนเซอร์ชาย6คนนะครับ ซึ่งเขาก็เคยเต้นกันเทื่อละ2ชั่วโมง3ชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างมากนะ องค์ประกอบ2ชั่วโมงอย่างมาก ซึ่งปีนี้ก็มีงานเยอะเรารับงานวงใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะลำบากมากขึ้นหมายว่าเราจะเหนื่อยมากขึ้น เขาถึงเมื่อไหร่เก่าเขาจะว่าสบายคือเก่าพี่น้อง บางคนถามว่า ใครจะไม่ไปต่อบ้าง ก็มีหลายคนที่มาปรึกษาบอสมาคุยกับบอส บอสก็ไม่ได้ห้ามว่าใครจะออกไปไหน เพราะว่าทุกคนต้องเติบโตเนาะ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง บางคนก็อาจจะไม่ไหวเพราะว่างานมันเยอะทีงานเรามันรูปแบบงานเรามันยิ่งใหญ่มากขึ้น บางคนก็อาจจะบ่ไหวบางคนก็อาจจะ รู้สึกว่า ไปอ่อนเพื่อบ่ไหวเพราะปีเมื่อกี้มันเหนื่อยมากจริงๆวันละ2งาน
ยังก่อน
ผมก็เลยบอกว่า ใครบ้าง ที่จะไม่ไปต่อในปีนี้ยกมือขึ้น เขาก็ไม่มีใครยกมือขึ้นดิเอาไปทิ้งเลย
มายังก่อน
ไม่มีใครยกมือขึ้น
เดี๋ยวมึงใส่เกี่ยวแล้วถือเพียง
แต่พอหลังไมค์มาเขาก็บอกว่า ปรึกษาบอสหน่อย บอสบิ๊กก็เลยมานั่งไลฟ์สดว่าแต่ว่ามาเนี่ย ส่วนตัวผมน่ะ ผมพร้อม support ทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ปีนี้แดนเซอร์หญิงเข้ามาเยอะแดนเซอร์ชายก็จะมีคน ออก ปีนี้แดนเซอร์ชายออกหลายคน แต่ที่แน่ๆมีหนึ่งคนออกแล้ว ไม่รู้จะออก ยกเซตไหม อันนี้เป็นความเทียนอันนี้ความจริง เพราะว่า บอกเราว่า ปีหน้าเนี่ยไม่ใช่ปีหน้าสิเดือนตุลาเนี่ย งานนั้นมันหลายทีดี งาน5 ชั่วโมงก็เยอะเราต้องไปบุกป่าฝ่าดง คอนเสิร์ต2 ชั่วโมงไม่สบายเอ้ย คอนเสิร์ตวงใหญ่ on tour 5 ชั่วโมง มันจะลำบากแล้วมันจะมี step ในการทำงานเยอะมากขึ้นกว่า2 ชั่วโมงที่เราไปแบบร้องเพลงคอนเสิร์ตมันนักร้องอินดี้อ่ะ2 ชั่วโมงที่เคยไปอ่ะอันนั้นมันจะง่ายแต่ว่าความว่า5 ชั่วโมงมันก็จะลำบากหน่อย ความว่าชั่วโมงแต่สำหรับบอสบิ๊กแบบไปได้อยู่แล้ว ปีนี้นักร้องไม่มีใครออก นักร้องพร้อมสู้ แต่ว่าแดนเซอร์จะมีคน move ในรูปแบบไหนเดี๋ยวรอมาแถลงข่าวอีกทีนึงเพราะว่ายังไม่สรุปชัดเจน อย่างที่ เป็นทางการตอนนี้สรุปเป็น คนเป็นคนเพราะเขาเข้ามาหาบอสบิ๊กอะทีละคนเขาไม่ได้มาเป็นแก๊ง
โอ้มันก็ถึงห้ามันเกิดแบบนี้มัน
เขาไม่ได้มาหาบอสบิ๊กเป็นกลุ่มมาเป็นคนเป็นคน
แต่ถ้าคิด
สำหรับใครนี่ ใครจะไปจะอยู่พร้อม support ขอแค่ไปลา ขอแค่มาไหว้ แต่ไม่รู้ว่าจะออกกันยังไงนะออกแบบไหน ออกแบบไหนก็ ต้องรอติดตามแต่ไม่ได้เล่นตลกไม่ได้คอนเทนต์ บ่ได้เว้า แบบว่าเล่นหัวอันนี้เว้าจริงนะครับ น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนจะได้ประกาศว่าใครอยู่ใครไป และปกติหรือเปล่าคะที่เข้าอย่าง อะไรหมายถึงว่าอะไร โซดาจะบูดแล้ว ดื่มต่อไป โซดาบูดอีหลี ปีนี้นะครับแดนเซอร์หญิง ถ้าแดนเซอร์ชายเซตนี้ ออก move ออก move ออก move ออกจาก เซตแดนเซอร์ผมก็จะรับแดนเซอร์ชายเซตใหม่เข้ามา ครับซึ่ง support พวกเขาอยู่แล้วเขาจะทำอะไรผมก็ support อยู่แล้ว อยากไปทำ1 2 3 4ผมก็ support แต่ว่า มันยังไม่ชัดเจนแต่ว่าบอกก่อนว่าปีนี้นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแดนเซอร์นะ ครับซึ่งเยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ หลายอยู่ รอติดตาม เดี๋ยวให้น้องๆเขามาพูดเองว่าเขาจะไปไหน ออกอะไร ออกไปไหน ให้น้องเขาแบบว่า แดนเซอร์ แต่ว่ายังอย่าเพิ่งสรุปอะไรนะ อย่าเพิ่งสรุปอะไรเพราะว่า รอสรุปสิ้นเดือนอีกทีนึง รอสรุปอีกทีนึงตอนเนี้ย มีคนมาหาส่วนตัวแล้วหลายคนแล้วว่า จะ bye bye บอกเลยว่าเป็นอย่างเดี๋ยวบอจะพามาไหลสวยบ่ต้องกังวลเด้อ
กินไวน์แก้วเป็ก
ว่ามันเราอย่างก่อนซุ่นซุ่นไหม
เกียงเสียงสุด
เสียงซุ่นจริง
เก่งว่าซิเบิงไหว้น่ะของแพงได้หนิ
หยิบเป็นแพงเลยบ่
แพงได้หนิ
จริงๆแล้วบอสบิ๊กก็ บอกทุกคนได้ว่าปีนี้นักร้องใครจะออกไหมเพราะปีหน้าบอสบิ๊กซีเรียสจะมาร้องเพลงมาตู่มาติไม่ได้
ฝุ่น
จะมาร้องเพลงมาตู่มาติไม่ได้
เป็นฝุ่น
สรุปก็คือออกแต่ยังไม่รู้โอ้ยน้องพูดมาให้ลุ้น
อืม
ออกมีคนออก
ไม่ชูปาก
แต่ว่าให้ลุ้นว่าใครจะออกบ้างออกมากกว่าครึ่ง ครึ่งก็คือแดนเซอร์มี6น่าจะออกไม่น่าจะออกเกิน3ออกไปใส่กับบอลูต้องรอติดตามแต่ว่าเพิ่นบอกมาแล้ว เพิ่นบอกมาแล้วเพิ่นแจ้งมาแล้ว แต่ไม่อยากให้ดราม่านะไม่อยากให้ดราม่าอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าอะไรหนึ่งก็เลย มาบอกให้ซิลกับว่าอย่าเพิ่งดราม่านะเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนดราม่าทีเดียว เดี๋ยวสิ้นเดือนดราม่าทีเดียว ออกไปเป็นนักร้องอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมบอกแค่ว่าใครจะออกให้บอกล่วงหน้าเพราะว่าสิ้นเดือนนี้แดนเซอร์ใหม่ผมจะเข้ามา12คน สิ้นเดือนนี้แดนเซอร์บอบบิ๊กพี่วันฟิเนียเข้ามา12คนซึ่ง หนึ่งในนั้นก็เป็นน้องของพี่วิทย์ หนึ่งในนั้นก็เป็นน้องของพี่วิทย์ น้องพี่วิทย์ที่เป็นแดนเซอร์ชายของเรา เหมือนมาเป็นแทนความรู้สึกว่า อย่างน้อยพี่วิทย์ก็ มีน้องมาทำงานที่นี่ เห็นน้อง อีหลาหน่อยน้องพี่วิทย์นี่ น้องอาจจะยังไม่เก่งมากแต่ว่าดูท่าทางแล้วน่าจะไปได้รุ่งน่าจะเป็นขวัญใจมหาชนได้ นะครับแดนเซอร์หญิงปีนี้แดนเซอร์เรามี12คน12คนแดนเซอร์ยิ่งแล้วแดนเซอร์ชายอีก6คน รับแดนเซอร์ ถ้าตอนนี้ออกยกเซตไม่รู้ว่าจะออกยกเซตไหมนะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะออกยกเซตบอ คันจะออกยกเซตไปเป็นนักร้องบางคนก็ไม่นักร้องนะพี่น้อง รับคนขับรถไหมอ๋อที่มีอยู่ก็จะเอาออกอยู่แล้วจ้า มันไม่มีที่มันไม่มีเงินเดือนจ่ายแล้ว คนเยอะมากขึ้น บุคลากรเยอะมากขึ้นบริษัทเติบโตค่ายเติบโต เราจะไม่มีเวลามาจิกลิกจกหลอก เราจะไม่มีเวลามาจิกลิกจกหลอกในการที่จะ เขาเกิดมา เป่าซ้ำเป่าซาก ผมมักทำ ปัจจุบันปีนี้ในเวอร์ชันผมเนาะ ผมทำงานแบบความสบายใจมากกว่า เพราะว่า ผมสู้ไหมใครพร้อมจะสู้ก็สู้ใครไม่สู้ก็ ต้องแยกย้ายเพราะ เสาหลักคือคนนี้ถ้าเสาหลักสู้ คนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเสาหลักล้มล้มกันทั้ง อาคารถูกป่ะ ไฟก็เลยว่า อ้าว ประชุมวันที่4นี้ประชุมใหญ่ทั้งบริษัท วันที่4นี้ประชุมใหญ่ทั้งบริษัทเลย ครับ มาหมดเลยนักดนตรีมา12คนแดนเซอร์12คนแดนเซอร์ชายอีก6คน แผนกเสียบคนแผนกเครื่องเสียงเวทีฉากเสียงสีเสียงมาเกือบปีนี้เราใช้คนประมาณ200บุคลากรประมาณ200ปีนี้เราใช้บุคลากรประมาณ200ชีวิตในการขับเคลื่อนเต็มแต่ละวันFC Sound พร้อมสู้เคียงข้างบอสS O FS Sound โอเค คือผมหนักบอกเลยว่าอยู่กับเราเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยคือสบายใจสุดแล้วแต่ว่า เหนื่อยไหมเหนื่อยทำงานทุกที่มันเหนื่อยอยู่แล้วพี่ ทีเนี้ย ไว้วางใจได้เลยว่าการแสดงของเรายังคงคุณภาพเหมือนเดิม เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติ คอยจะบอกไว้ก่อนด้วยว่าเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติ ทุกครั้งที่มีการออกเข้าบริษัทโตเกียวมิวสิกหรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกในนามที่ FC รู้จักกันในโซเชียล ทุกครั้งที่มีการออกเข้า เป็นเรื่องปกติและจะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนา FC จะตื่นเต้นตลอดเวลา ยิ่งปีนี้เราใช้บุคลากรเอาตรงนะคอนวอย10นักดนตรี10นักร้องแดนเซอร์ประมาณ30เท่าไหร่แล้ว10 20 50แดนเซอร์อีก12รถจอยอีก10เวทีอีก10เวลา ทีมไฟอีก แผนกเสียบช่างแต่งหน้า คนขับรถยังไม่รวมนั่นนี่ ไม่ถึง200ก็เกือบ200อยู่100กว่าๆประมาณนั้น ครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้รถบัสปีนี้นะปีนี้เราใช้รถบัสในการขับเคลื่อน แดนเซอร์นักร้อง ครับ เราใช้รถบัสในการขับเคลื่อนปีนี้นะครับ เสียใจหนักมากไม่ได้ไปออดิชั่นกับแดนเซอร์บอส ถ้าผมมองแล้วว่าแดนเซอร์12คนไม่พอผมอาจจะรับเพิ่มอีกอยู่ ตอนนี้รอครูอยู่ ตอนนี้รอครูอยู่ รอครูชาติอยู่ครูชาติจะสรุปมา
โตเกียวดังเพราะแดนซ์60%
โตเกียวดังเพราะแดน 60% ไม่หรอกไม่เกี่ยว โตเกียวดังเพราะอะไรคิดตัวเอง จะเปลี่ยนเป็นวงหมอลำหรอ อ๋อไม่ใช่ครับเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวครับ เวทีรูปแบบใหม่ไหมคะใหม่ เวทีรูปแบบใหม่ ศิลปินเรายังอยู่ครบเหมือนเดิม ถ้าสรุปแล้วถ้าเกิดสรุปชัวร์ 100% แล้ว ว่ามีการ ขับเคลื่อนยกย้าย ยกทีมหรือครึ่งทีม ผมจะได้แบบว่า เตรียมพร้อมหาแดนเซอร์ชายใหม่ ตอนนี้แดนเซอร์ชายที่ เต้นได้หน้าตาดีหุ่นเสียวถอดเสื้อได้ เตรียมตัวเลย ซึ่งปีนี้ก็น่าสนุกครับเพราะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเยอะ ผมอยากให้ FC มาฟังจากปากน้องๆจาก คำพูดน้องๆในการอธิบายว่าน้องๆจะไปไหนจะทำอะไรบางคนมี passion ในการใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆผมเคารพตามตัดสินใจของทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วผลงานที่นี่คำว่าโตเกียวมิวสิกเป็นองค์ประกอบใหญ่หลักรวม ใครจะออกจะเข้าเป็นเรื่องปกติพี่น้องหนึ่งบริษัทหนึ่งองค์กรมันมีเรื่องราวที่ปกติอยู่แล้วที่จะคนเข้าออกออกเข้า เจ้าภาพจองมาแล้วปีนี้ไม่ต่ำกว่า200คิวนะครับโตเกียวมิวสิกตอนนี้ ปีนี้นะรวมทั้งงานใหญ่งานเล็กงานต่างๆมา
ครับ
200คิวงาน up แล้วนะครับเท่าที่เห็นคือ200คิวงาน up แล้ว
ใช่ไหม
จึงต้องจำเป็น ใช้พลังงานในการทำงานเยอะมาก แล้วปีนี้มีแม่ดอกรักดวงมาลามาเสริมทัพอีกโอ้โห ปังไม่ไหว ความปังนี้ มอบให้กับ ทุกคน
เมียข่อยทักมาแล้ว
แต่ ก็ต้องพูดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะดราม่าว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อย่ามองว่าน้องๆทิ้งบอสอย่ามองว่าน้องๆทิ้งค่ายทุกคนมีสิทธิ์เติบโตดิ พี่น้อง มูเตออย่าไปมองว่าเอ้ยทำไมคนนี้ไม่อยู่กับบอสไม่สู้ไปกับบอสล่ะทุกคนมีเหตุผล อันนี้ทุกคนมีเหตุผลจริงๆพี่น้องใครเข้าใจเหตุผลของทุกๆคน คือยังข่อยยังขยับขยายมันอยู่ขอนแก่นได้
มีคนโพสต์ ก้องวายุสัญญาตลอดชีวิตคุณวะ
โอ้ยก่อนมูเนาะ ก้องวายุสัญญาตลอดชีวิต โอเค ถ้ามึงนี่นะ มึงเตรียมตัว
หาเงินเลี้ยงลูกอยู่
เจมส์
นะครับพี่น้องซึ่ง ขอบอกเลยว่าทุกคนเป็นสิทธิ์โยกย้าย ในสิ้นเดือนนี้ถ้ามีคนออกมีคน เปลี่ยนวงมีคนย้ายค่าย
ศิลปินเขาบอกออกว่ะ
บอ
ผู้ถามมาสมัครหลายอยู่เด้
ติดเนื้อศิลปินนี่บริทั้งติ่งคิงพอไปอยู่หมออึ้งก็คือสีแงแกแล้ว
จะอยู่ไหนไหลไม่แห้งแล้ว
อยู่ดีกับไหลพอแห้งแล้วไปไหลซื้อมือเขาเสียบอ ผมถึงบอกว่า FC บอกไว้ก่อนนะผมไลฟ์สดนี่ไม่ต้องการอะไรต้องการแค่บอกล่วงหน้าว่ามูเจ้า อย่าด่ามาเด้อบัดหาไม่มีคนใหญ่วงมีคนใหญ่ค่ายใหญ่หม่องทำงานใหญ่ตำแหน่งใหญ่จุดการแสดงใหญ่นั่นใหญ่นี่อย่าวิ จิตตกกังวลเพราะสุดท้ายแล้ว ทุกคนต้องไปตามจุดเป้าหมายของตัวเองจุดมุ่งหมายนะครับผม จุดมุ่งหมายอย่าไปดราม่าว่าทำไมออกทำไม เหนื่อยหรอกลัวเหนื่อยหรอว่างานปีหน้ามันเยอะ แต่ความเหนื่อยมันก็แลกมาด้วยความ สำเร็จ ยิ่งเหนื่อยเยอะยิ่งสำเร็จเหมือนเบนซ์เนี่ยเหนื่อยมาปีนึงแล้ว
ยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่สำเร็จเลย
ประมาณ
ทีงาน บริษัทโตเกียวมิวสิกกูอยากไปเดินดังเดือเรื่องเดือได้อย่างสินะ งานเยอะก็เงินเยอะตามนะเจ้า อันนี้ก็ไม่ว่ากันพี่น้องเงินเยอะเงินน้อยสำหรับบางคนไม่เหมือนกัน จุดมุ่งหมายของน้องบางคนแดนเซอร์อยากเติบโตมากกว่านี้อยากไปเส้นทางดาราเส้นทางนักแสดงเส้นทางนักร้องเส้นทาง influ เส้นทางพ่อค้าธุรกิจบอสพร้อม support มาเลยบอสเครียดบอสขมซ้ำ ไม่เครียดไม่ขมเลยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกรับประกาศว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง สิ้นเดือนนี้แหละหรืออาจจะว่าอาทิตย์นี้ไม่เกินสิ้นเดือนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกรับประกาศว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง สิ้นเดือนนี้แหละหรืออาจจะว่าอาทิตย์นี้ไม่เกินสิ้นเดือนนะครับ เฉพาะแดนเซอร์นะนักร้องทุกคนยังติดหนึบเป็นตังเมอยู่ ชิตังเม แบบติดหนึบแบบชิตังเม ยังอยู่ด้วยความสามัคคีเหมือนก้องวายุพอไลฟ์สดปุ๊บบอสไลฟ์สดปุ๊บก้องวายุก็พูดเลยอยู่กับบอบบี้ตลอดชีวิต แม่แต่เมื่อก่อนตอนนี้อยู่มาทางไม่รู้เมียมันก็สิทีมกูก็บอกก้องวายุ
มันมีไปสี่คนเหรอเนี่ยมันก็ถิ่ม
ฮะ